บ่ผิดหวังเมนูนี้ กินอะไรแซ่บนั่น เอาเลยบ่าวแม็กบัดนี้พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้ โอ้ย เฮาได้ข้าวปุ้นน้ำยาตีนไก่พี่น้อง มาแบบตีนเปื่อยๆ ตีนใหญ่ๆ พี่น้อง ก็น่าจะเต็มพี่น้อง จานใหญ่ๆ เลยพี่น้อง โอ้ย น้ำยาเฮ็ดเองเลยพี่น้อง โอ้ย ข้นๆ เลยครับผม โอ้ แซ่บพี่น้อง จั่งซี้เลย ทั้งใกล้ทั้งไกลพี่น้อง มาแซ่บๆ นำบ่าวแม็กเด้อพี่น้อง ฝากจักหน่อยพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวแม็กด้วยเด้อครับผม ขออนุญาตคนจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้อง ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังก่อนเนาะ เข้าเนื้อเข้าหนังจักบาดก่อนเด้อ ได้ของแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ คือจะกินนะพี่น้อง คือจะกินจั่งซี้นะครับผม โอ้ย มามามาพี่น้องทั้งใกล้ทั้งไกลครับผม มาแบบล้นๆ พี่น้อง บ่แม่นเต็มดอก ล้นๆ จานครับผม พุ้นน่ะ พริกเขา โอ้ย เฮ็ดได้สิกินเหลือพี่น้องเอ้ย <laughs> มาครับผม คำแรกนี่ ต้องให้มันคักๆ โลดเด้ สุดยอดพี่น้อง ประทับใจ สุดยอดเลย บ่ผิดหวังเมนูนี้ กินอะไรแซ่บนั่น เอาเลยบ่าวแม็กบัดนี้พี่น้องเอ้ย ตีนไก่พี่น้อง โอ้ โอ้ แซ่บพี่น้อง โอ้ คักคักคัก มื้อนี้ <coughs> บรรยากาศดีพี่น้อง บ่ฮ้อนบ่หนาวครับผม ลมไวๆ คักขนาดเลย มึงนะเส้น สุดยอด แซ่บขนาด แทะมันอีหลีพี่น้อง เอ็นมันไหม สุดยอดเลย แซ่บมาก กินอวบๆ เลยพี่น้อง สุดยอดเลยตีนไก่เนี่ย ว้าว แบบ โอ้ แซ่บพี่น้อง แซ่บแฮงอีหลี เอา ขอบคุณพี่น้องที่กดรับชมแล้วก็กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้เป็นกำลังใจบ่าวแม็กครับผม คลิปหน้าคลิปใหม่พ้อกันใหม่พี่น้อง นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ